ยิงหัวเข็มหมุดครับ ยิงโดนแล้วหัวเข็มหมุดต้องกระเด็นไปด้วยนะครับ ผมให้โอกาสคุณตายิงสามครั้งนะครับถ้าพร้อมแล้วโอกาสครั้งที่หนึ่งครับ
สุดยอด สุดยอด
เอียงเลยอ่ะ
เด็ดหัวเลย
บิดอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
ตอนนี้ลักษณะเหมือนเข็มหมุดเนี่ยเอียงครับแล้วก็หัวเข็มหมุดหายครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าโดนก้านหรือโดนหัวนะครับทีมงานผมขอเช็คกล้อง super slow นิดนึงครับ คุณตาครับ โอ้คุณตาเห็นนะครับโดนเข็มครับแล้วก็ค่อยลูดไปโดนหัว คุณตาพร้อมแล้วไปเลยครับ โอกาสครั้งที่สองไปครับ
อันนี้ชัดเจน โอ้โห